ครับผม <laughs> สวัสดีครับวันนี้มาหาเล่นน้ำมาสองนายมาเนี่ย นี่เอาโนะ
มาครับผมมื้อนี้ได้ทุนมานพร้อม
มา เออทุนไม้เนาะลองทุนไม้มาเนี่ย
กำลังเตรียมตัว
<laughs> ทุนโหด <laughs> เอาครับผม แดดกระบุมี น้ำกับบึกสีน้ำ
ต้องทดสอบ
เออต้องทดสอบกันพุ่นนะสีน้ำก็ได้ อยู่กลางบึงแล้วมือเดี๋ยวนี้ เอา เอาครับผม ไปตามกันสิมานบ่หมานชมภาพนักไปเลยครับผม Let's go
จุดนี้เป็นจุดกลางบึง น้ำกะ ใสพอเห็นครับ มีฉากเป็นปลาสลาย ถือว่า มองเห็นครับ จุดนี้ นี่มาเจอหลุมปลานิลใหญ่ครับ พยายามมองหาโตค่อยๆดำเรือไปช้าๆครับผม ข้างหน้าก็หลุมหนึ่งครับ หลุมบักใหญ่ผมก็เลยไปนอนอยู่หลุม ตรงนี้ นี่หลุมปลานิลใหญ่ แต่โตบ่เห็นเลยครับ โตแสดงว่าออกไปไกลครับผม เดี๋ยวเฮาสิลงมาอีกเทื่อหนึ่งครับ ลงมาจุดเดิมครับผม จุดที่พ้อหลุมปลานิล จังหวะนี้ ดำเลื้อยไปครับผม ปลากระพุ่งเข้ามาหาพอดี จังหวะนี้ เต็มเต็มครับผม ปลานิลตัวนี้ไซส์สวย ไซส์โลกว่าครับผม แต้มแรกของวัน จังหวะนี้ดำลงมา ห่างจากจุดเดิมบ่ไกลครับผม ดำเลยมาเจอปลาจอนครับ ตัวนี้ หรือว่าปลาแม่ครับผม ปลาตัวแม่ เต็มเต็มครับผม ตัวนี้ ไซส์สวย เป็นแต้มที่สองของวันครับ จุดนี้ดำเรือลงมาเจอหลุมปลานิลครับผมอยู่ด้านซ้ายข้างปลาเฟือยครับผมนั่นน่ะ ผมก็เลยดักรอจักแป๊บหนึ่งครับ เป็นปลาไซส์สวยครับตัวนี้ สองโลกว่าครับ จุดนี้ดำลงมาเจอหลุมปลานิลอยู่ทางขวาครับผม ผมก็เลยมองหาตัวนั่นๆๆมาแล้ว เต็มๆครับผมเข้าจุดหกปลานิลตัวนี้ไซส์เกือบสามโลครับตัวนี้ เป็นแต้มสุดท้ายของวัน
ครับผมขึ้นน้ำที่เรียบร้อยหมานหมาน เจอทุ่นก็แล้วทุ่นคนอันลองดู ทุ่นวัด <laughs> หมานโพด เบิ่งเด้อเบิ่งผลงาน <laughs> เนี่ยทุ่นน่ะขากบอคนละอันน่ะหมานพูดอ่ะ จัดมาสี่แต้มห้าแต้มเอาโอ้ยดู <laughs> ดูกันจัดมาจากแต้มนี่หกเจ็ดปู๊ทุ่นวัดคนละอัน นี่ ทุ่นเบิดแท้มือนี่ หมานเนาะ <laughs> เออ
เอ้ย เขาเขาได้แถวนี้เลย
เออได้แถวนี้บนเป็นประวัติเด้อพี่มันลอยมาพี่ก็เป็นของเฮาแล้ว
เลยมาไกลเลย
<laughs> เออลอยมาไกลวัดอยู่พูน เอาครับผมมาลองทุนใหม่โคตรหมานเลย <laughs> หมานหมานมาสองคนเอาคนละอัน เอาเก็บมาพอไหมครับผม ขอบคุณครับ